เออสวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว
แต่มีดงเลยตะเออสไนกับพวกเออ้ที่เบิ้ลเลย
ชาแนลค่ะโอ ย สะออนเทียงนาเพิ่นค่ะคักขนาดเลย
พวกมีว่าจะมี
แม่เพียวอยากอยู่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศนี่คักขนาดเลย บรรยากาศอยากไอ้กล้องอยากสั่นนิดนึงนะคะ เบิ่งหันค่ะ อยู่ในกลางโคกบ้านข้อนะคะนี่ว้า คักขนาดเลยบรรยากาศ บรรยากาศคักเตามีเตามีหยังอยู่เถียงนาน้ำปลาที่พะรดกันยังมีเด้อเฮ้ยพัดหลอกพัดลมได้ มีไฟมีหยังไส้จับเจือได้ เออไฟเฟยนี่ล่ะเจมแม่อันนี้ปะไว้เขาก็บรักถ้าบ้านก็อนบเรือ เอาท่อใส่ตะบังกระจกเจ้าบัตรจะล็อกมันพริ้นพริ้นพริ้นมีเด้ เป็นมวนจ้าไม่มีใครขโมยจ้ายังอยู่เหมือนเก่า ไหนล่ะอดมาทีละ เออแพงได้นี่ เออ จีเลยบ่ เบิ่งค่ะพัดลมกับ มีมีหันลังน้ำแข็งอีกโอ้ย คักขนาดบรรยากาศที่นงที่นอน หมอ เออนี่ค่ะประเดกประเดิกน้ำปงน้ำปลาไปยังมากินข้าวก็แวะมากินได้เลยค่ะครบสากเสือกครบประเดกประเดิกค่ะอยู่นี่ มานอนก็ได้ค่ะ มอนเมินก็มีครบ คักค่ะ เจมนี่นะมะนาวด้วยเจม บองขนาดไหนเออ มะนาวมะนาวพันสองขวอีกเดี๋ยวนี้แม่นะ เออเปลือกบางเลย ก็ไปทอยอยู่นี่บ่เบิ่ง
ในอาทิตย์ไหนกันเริ่มกันตะลิงปิ้งเลยเลย
เออ
นี่
ไหน
ตะลิงปิ้งนะ
มักหุ่งละ
เออ
ไปลนยินทุกหนึ่งกระเตกเกมักนาวล่นทิ่มจนมัด
อันช่อย
บ่มีไผเอาทิ่มจนมัดบังนงมะนาว
มันนั่งคุยร้านช่อยร้านไม่เลยกู
โอ้ในในปูดในเจในลนที่ตาที่อย่างนี้ลนตกตะปูด ไม่มีใครเก็บเลยค่ะบางนาวหล่นทิ่มจนเมื่อท่านผู้ชมไปเบิ่งปุ่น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  แต่จริงนะเยอะนะถ้าแต่ หล่นเน่าจน
แลบนดูแลล่ะ
อืม บ่มีไผรักเลยค่ะเน่าค่ะเน่าจนเมื่อตกเน่าค่ะ หล่นใส่พื้น หล่นใส่พื้น พอปลูกไว้อยู่โคกอ่ะบ่มีไผกินโซนทางนี้โซนทางบ้านคอน่ะไม่มีโจรไม่มีขโมยนะคะมันยังก็อยู่ครบคือเก่าแม้กระทั่งแผ่นไม้แผ่นนึ่งก็ยังอยู่ค่ะแต่ทางบ้านไม่เพียวค่ะบ่ได้ค่ะเฮียค่ะ
เด้อสลามะนาว ให้สั่งโรเด้อ
เฮียหมดเลย อันนี้บ่มี
หูเธอจ่อหรือบ้องจักจ่อหรือมันนุ่ย
บ่มีไผรักอย่างเลยนี่
ให้สั่งเสนอมะนาวเนี่ยเอ้ย
นายตะลิงปิงเนี่ยไปตะลิงปิงทำไมต้นตะลิงปิง
เอ้ยโรเด้อ
โอ้ยแม่ไปมายมเลยเนาะ
ว่าให้นุ่มโต
โอ้ แม่จีจิ้มหนูปืนจี โอ้ หล่นทิ่มจนหมด
เนี่ยเอ้ยแดงละ
โตแก่ๆไปก็เอ็ดนะโตแก่ๆอันปานนี้
โกอีตะลุแพะดูดง
โอ้ บนนี่ มักหุ่งกับท่านผู้ชม
เขาปลูกได้คันโตปลูกแล้วมีหน่วยนึง
เออถ้าโตปลูกแล้วเป็นตัวโทงซ้ำ บ่ ถ้าถ้าเพิ่นตึงจากหน่อยไม่เพียวก็สิลักเอาเมื่อตำคือกันแหละค่ะนี่ก็เลย เออ เบิ่งนี่ โอ้ ขนาดเลย บรรยากาศ กลางโคกบ้านเคาะ แลดะโกกเลยนะโกกสุรวงศ์เหมือนแม่นโกกสุรวงศ์หรือโกกบ้านค้อหน่อยเนาะ ฮะนี่โคกบ้านค้อนี่เนาะ โคกบ้านค้อโคกไอ้ผู้ใหญ่สลิกาเนาะนี่เนาะ
จะเจาะรถไฟหาไหน เสียงอุ้ยไม่ได้อุ้ยใส่อุ้ยไหนเฮ้ยไหน
โอ้เบิ่งนี่ค่ะ
ไม่มีอุ้ยละตองกระตูกี่เนี่ยไม่กี่อะไรแค่ละเดอะขนาดเนาะ
ไม่เมื่อยกับบ่มีไผลักค่ะอยู่เหมือนเดิมค่ะถ้าบ้านแม่เพียวนะเฮียค่ะบ่เรือค่ะ โอ้ย
เดอะขนาดเป็นเรื่องเนาะ
เจมส์โกยโอนเออดะที่นสะอาดเด้สนายอืม
อลวงเนี่ย ที่เรือบอก
โอ้ย จ้า
มีใครเลยดึง
บรรยากาศ คักขนาด เบิ่งเทียงนาก็ได้โอ้ย
ไอ้ไฟบุษเล่นตอนติดงก็ตามแทบปีเลยล่ะ
เอออายักษ์เลยมาเบิ่ย
แต่ด่าลวงเพนนะโก
เออ อันนี้เป็นโคกเอ
ตาตะเลอตะกุเลอ
น้องสาวพ่อนิวเยีย
ก็ได้กันมาตาอ๋อนากา
ที่ต่อจากไอสวนหมักโมล่ะค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ อันนี้น้ำนี่เนาะแล้วซัมเมอร์นี่เนาะก็ได้เนาะ นี่ซัมเมอร์ค่ะ
การลวงแป้นให้อันกับเพอันกับไม่ตาอันกับตาที่ดงกับตะกุเลอเท่ๆตัวมัวกันกับไม่ตาในแป้นอันกับมีบอกกันไหน
อืมคักขนาดค่ะบรรยากาศ แม่เพรียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะวันนี้หันมาอยู่โคกบ้านข้อค่ะ โคกของ
แบบนี้
ผู้ใหญ่สาลิกานะคะ ผู้ใหญ่สาลิกากับไอเป็นหมู่กับแม่เพียวนี่แหละค่ะ เพื่อนกันค่ะสมัยเรียนอยู่ในเมืองสกลค่ะ
ยอดเลยก็มองกี่ไปตาที่ตรงมือคือนะตาที่ก็ได้มัวละซ่องนี้
ฝากกดติดตามเอแม่เพียว ชาแนล ด้วยนะคะ บางทีอาจบางนี้อาจจะได้แวบๆไปหาผู้ใหญ่สาลิกากับบัจักเพราะว่าฮอดไอทินเพิ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามแม่เพียวด้วยนะคะ